ครับก็ <coughs> พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนทำผม KTO Bar Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการตัดผมชายในสไตล์ของวัยรุ่นนะครับครับเทคนิคของการตัดผมชายไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเราเข้าใจหลักนะครับ อันดับแรก ผมมีการใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับแล้วอันที่สองใช้หวีโซนของซีกบางนะครับ วางกรอบวางลายวางชายวางแนวในลักษณะกึ่งของรองทรงครับ จากการวาง point วางจุดต่างๆนะจะเห็นนะครับ ขอบลายชายแนวออกมา ได้มีความ smooth หรือได้มีความสวยงามมากนะครับ จากเทคนิคของการตัดก็คือการไล่ในโซนของซีกด้านจอนะครับ โดยการใช้หวีโซนของซีกด้านบาง โดยการกดให้แนบนะครับ เพื่อปลายนะครับให้ดูพลิ้วหวานนะครับ ส่วนการยกองศาวางฉากวางลายวางแนวหรือการลบเหลี่ยมลบขอบลบมุมนะครับ อันนี้เป็นการตัดในลักษณะของคือการเก็บนะครับ ครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเทคนิคของการตัดผมชายเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการความหมายของผมคือ หาลองวิธีการจับหวีเราจับลักษณะอย่างไรนะครับ การตั้งหวี หรือการวางฉากการวางลายวางแนว หรือการทำทรงเนี่ยเราเน้นลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือจุดประสงค์ ของทรงที่เราจะตัดเนี่ยสูงต่ำขนาดไหนไอ้ที่เป็นหัวใจหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บกรอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนวในโซนของซีกด้านหลัง เพื่อให้กรอบลายชายแนวเนี่ยออกมาได้ทุย หรือมีความ smooth มีความกลมกลืน หรือมีความสวยงามครับ จากการที่เรามีการใช้หวีโซนของซีกบางนะครับ โดยการตั้งฉากวางองศาวางฉากวางลายวางลายวางแนวนะครับ โดยการเก็บขอบเก็บลายเก็บแนว ในโซนของซีกด้านข้างนะครับ หรือเป็นตัวคอเกียร์ครับ อันนี้เป็นการทำงานในรูปแบบกึ่งของผมชายเสร็จแล้วนะครับ เราใช้หวีตั้งฉาก โดยการเก็บนะครับเหลี่ยมนะครับออกมาครับ เพื่อให้ปลายและขอบลายแนวเขาออกมาได้มีความกลมกลืนหรือนะครับมีความสวยงามเสร็จแล้วเรามาตัดขอบนะครับ โดยการตัดขอบและลักษณะของทรงเพื่อให้ขอบทรงออกมาให้เขามีความกลมกลืนกันนะครับ จากการที่เราตัดคือการวางหวี โดยการตั้งฉากจากการที่เรากลับปัตเตอร์เลียนเพื่อการตัดขอบ เช็คขอบเช็คลายเช็คลายเช็คแนวลักษณะขอบของทรงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานเป็นการเอารูปแบบนะครับ การตัดในแนวของ KTO Academy หรือเป็นแนวของ fashion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับ ในสาย KTO by Academy นะครับ มาเล่ากล่าวมาแบ่งปัน หรือมาแชร์หรือให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับ เราขยับมาโซนของซีกด้านหลังหรือด้านปีกซ้ายนะครับ เพื่อให้ขอบลายแนวของโซนด้านหลังหรือจอนะครับ ออกมาให้มีความ smooth หรือมีความกลมกลืนหรือลักษณะของความสวยงามครับ การเก็บขอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนวนอแน่นอนนะครับ เราต้องการให้ทุกสัดส่วน <coughs> ให้เขามีความกลมกลืนนะครับ หรือลักษณะของความสวยงามครับ อันนี้เป็นโจทย์หลักจากการที่เราทำงานหรือการที่เราวางกรอบวางลายวางแนว เสร็จแล้วนะครับ เราลักษณะของการตั้งหวีในโซนของซีกด้านหลังหรือหลังหูนะครับ หรือตัวคอเคลียร์นะครับ เพื่อเราต้องการให้ขอบลายชายแนว หรือลักษณะของโซนของซีกหลังนะครับ ให้เขา smooth หรือเนียนแนบออกมานะครับ เสร็จแล้วเรามากันขอบในโซนของซีกด้านหน้านะครับ เพื่อให้ขอบและลักษณะของทรงออกมาได้สวยงามครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็มาไล่ลักษณะโซนของซีกหลังโดยการเชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็คือจากจอนะครับและโซนของซีกหลังนะครับโดยการตั้งฉากนะครับโดยใช้หวีนะครับหวีกดให้แนบแล้วก็ปลายกระดกหรือการตั้งเป็นกึ่งของพีระมิดนะครับโดยการเก็บขอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนวเพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาให้ทุยหรือให้มีความสวยงามครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของการตัดผมชายนะครับจากแล้วนะครับถ้าเราได้ทรงได้รูปแบบแล้วเราก็มาทิมมาเล็มมาเก็บในขอบของทรงนะครับจะเห็นนะครับการตัดผมในแนวของ KTO Academy เนี่ยเราเอาหลักการของการทำงานแบบบ้านๆหรือเป็นแนวของหลักการตัดแบบง่ายๆเพื่อนๆน้องๆนะครับตลอดจนหลายท่านที่ชอบนะครับท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้นะครับไปคู่ๆกันได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูวิธีการเช็คการเก็บทรงหรือการออกแบบหรือการดีไซน์ในโซนของซีกด้านบนนะครับโดยการตั้งฉากโดยการวางกึ่งกลางนะครับโดยการดึงเข้าหาตัวนะครับขอบลายชายแนวแน่นอนนะครับเราต้องการให้เขามีความ smooth หรือเขามีความกลมกลืนหรือให้เขามีความสวยงามโดยการดึงในโซนของซีกหน้านะครับโดยการตั้งตักเข้าหาตัวแล้วครับ1 2 3 4 5นะครับโดยกึ่งกลางของศีรษะอย่าลืมนะครับโครงสร้างศีระลายแนวหรือกรอบนะครับหรือ crown area นะครับ black heart รูปมงกุฎหัวใจนะครับอันนี้เป็นโซนที่สำคัญนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกหน้าและกึ่งกลางนะครับโดยการเอาหลักของโซนของซีกหน้าที่เราตัดไว้นะครับกึ่งของขอบและกึ่งกลางนะครับเชื่อมต่อกันเพื่อให้ขอบลายแนวหรือทรงออกมาให้เขากลมกลืนนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในลักษณะของการกึ่งของการไล่ ในแนวของผมชายนะครับหรือสไตล์ของ KTO by Academy เสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คเหลี่ยมคำว่าเช็คเหลี่ยมความหมายของผมก็คือเหลี่ยมหรือกรอบของโซนของซี่ข้างที่เรามีการถ่ายปัตเตอร์เลียนไว้นะครับเราก็ใช้หวีรองหรือการเช็คของเหลี่ยมออกมาเพื่อลบเหลี่ยมนะครับลบกรอบลบขอบลบลักษณะของทรงออกมาให้เขามีความกลมกลืนนะครับสุดท้ายเรามาเก็บในโซนของซีกด้านหลังอย่าลืมนะครับที่ผมเกริ่นนะครับว่าโครงสร้างศีระลายแนวเขาเป็นส่วนโค้งเวลาเราตัด เราควรจะต้องไล่ให้ส่วนโค้งนะครับเพื่อให้กรอบลายชายแนวออกมาให้มีการโค้งมนหรือนะครับให้ทรงออกมาได้สวยงามครับอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในลักษณะของการตัดผมชายในสไตล์ KTO by Academy เพื่อนๆน้องๆนะครับตลอดจนหลายๆท่านที่เข้ามารับชมท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราได้นะครับจากโจทย์หนึ่งที่เราเริ่มของจอนะครับโจทย์ที่2ก็คือด้านท้ายทอยโจทย์ที่3ก็คือการตั้งฉากวางองศาโจทย์ที่4ก็เก็บขอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนวโจทย์ที่5ก็คือการเช็คในโซนของซีกหน้าตลอดจนถึงนะครับโครงสร้างศีรษะทุกรูปแบบทุกทรงออกมาให้มันมีความกลมกลืนกันอันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับในลักษณะของกึ่งของการตัดผมชายในสไตล์ KTO by Academy ครับเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับขอบลักษณะของทรงหรือขอบในรูปลักษณ์ของทรงก็ออกมาให้มีความลักษณะของความกลมกลืนดีกว่านะครับอันนี้เป็นหลักของการทำงานนะครับเสร็จแล้วเราดึงเข้าหาตัวเราจะเห็นนะครับโซนของศีรษะหรือเขามีความส่วนโค้งเนี่ยอันนี้แน่นอนครับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ change color นะครับอย่างที่ผม น้องในแบบเขาเป็นสีออกมาดำนะครับเขาต้องการให้กึ่งเป็นลักษณะกึ่งของ honey blonde นะครับหรือเป็นน้ำตาลทอง <coughs> ให้ออกมาได้สวยงามครับเพื่อลดลักษณะและของผิวพรรณอันนี้ต้องยอมแล้วครับเสน่ห์ของการที่เราทำสีถ้าสีสว่างหรือสีขาวมานิดนึงนะครับจากผิวที่เข้มมันก็จะดูผิวเราอ่อนหรือเป็นลักษณะของคนผิวขาวขึ้นมาอันนี้เป็นหลักการนะครับจากการที่เราเน้นลักษณะของเคมีหรือเป็นครีมนะครับเราเป็นลักษณะของครีม milk เพื่อลักษณะของการใส่ตัวบำรุงหรือโลชั่นลักษณะของดูแลในสภาพของเส้นผมนะครับจาก point ที่เราวางก็คือโซนของปีกซีกด้านซ้ายนะครับเราก็หวีแบ่งนะครับในลักษณะของการแหย่หรือลงโคนนะครับอันนี้เป็นโจทย์หรือเป็นหัวใจหลักนะครับเราก็แหวกใช้ปลายหวีนะครับค่อยๆเขี่ยนะครับใช้ค่อยๆไล่ลักษณะของสัดส่วนหรือค่อยๆลักษณะของการดีไซน์หรือค่อยๆแบ่งลักษณะโซนของซีกต่างๆนะครับให้ออกมาให้มีความกลมกลืนครับอย่าลืมนะครับนะทุกตลอดจนถึงขอบลักษณะของทรงนะครับขอบที่เป็นหัวใจที่สำคัญ <coughs> คำว่าหัวใจสำคัญความหมายของผมก็คือขอบเพราะถ้าเขาดำเนี่ยนะครับสีด้านบนอาจจะเป็นสีทอง golden เป็น brown เป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็จะดูไม่ smooth ไม่สวยงามนะครับจากการที่จะทำให้สวยแน่นอนนะครับเราควรจะต้องไล่สีนะครับตั้งแต่โซนหน้ากึ่งกลางตลอดจนท้ายทอยและด้านหลังนะครับทุกสัดส่วนทุกกระมูลนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการในลักษณะของการ change color หรือการใส่เคมีหรือการลักษณะของการทำสีผมนะครับเพื่อให้มองลักษณะของการลดหลั่นของจากผิวสีอันนี้ครับอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับครับเพื่อนๆน้องๆนะครับเทคนิคของการทำเคมีเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับอันดับแรกนะครับเรามีการลักษณะของการไป change แชมพูหรือการสระนะครับเพื่อดูแลหรือทำความสะอาดของเส้นผมก่อนนะครับอันดับที่2นะครับนะเราก็มีการใส่ตัวบำรุงในลักษณะของการดูแลคือการช็อตกันเสียหรือการลักษณะของดูแลในผมให้มีความ smooth หรือให้มีความสวยงามครับอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับอันดับที่3ก็คือการใส่ลักษณะกึ่งของออร์แกนิกเป็นกึ่งของธรรมชาติเพื่อดูแลและปกป้องในสภาพของเส้นผมนะครับอันนี้เป็นหัวใจและลักษณะของกึ่งของการทำผมในแนวของ KTO Academy ครับอันดับที่3ก็เป็น Color Cream นะครับโดยการใช้เป็น milk นะครับเป็นออกซิเจน milk เป็นการดูแลหรือการปกป้องในลักษณะของครีมที่สามารถจะซึมซับลักษณะดูแลในสภาพของเส้นผมออกมาให้อ่อนและมีการผิวหวานนะครับจากการ repair จากการปกป้องจากการดูแลหรือจากการที่บำรุงทุกกระมูลทุกสัดส่วนนะครับแน่นอนครับหัวใจหลักของการทำงานที่ดีนะครับหรือลักษณะทำงานที่ถูกต้องนะครับเราควรจะต้องทำคู่ๆไปกับการทำที่ดูแลและปกป้องเลยนะครับจากการเรียนรู้จากการเสริมสร้างหรือจากการเอาหลักการในแนวทางต่างๆนะครับอันนี้เป็นโจทย์หลักหรือเป็นหลักการที่เรานะครับ KTO Academy ที่เรามีการเผยแพร่หรือมีการแชร์หรือลักษณะของการที่เรามาแบ่งปันหรือลักษณะของการที่เราเสริมสร้างในสายวิชาชีพให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนหลายๆคนที่นะครับรักสายวิชาชีพหรือนะครับอาจจะหันเห อยากจะสร้างนะครับงานหรืองานเสริมหรือรายได้ของส่วนตัว หรือจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับท่านและครอบครัวท่านก็ลองศึกษาดูแล้วลองเรียนรู้ดูนะครับว่าวิธีการทำในลักษณะของเคมีของ KTO Academy เนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเราเข้าใจหลักนะครับ1ทำอย่างไร2อย่างไร แล้วก็สีนะครับที่เขาต้องการคือสีอะไรนะครับ แต่โจทย์หลักก็ควรดูแลในลักษณะของเส้นผมก่อน <coughs> ว่าผมเขาเนี่ย ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับหลังจากที่เราคัดหรือเราตัดหรือเก็บลักษณะของขอบของทรง หรือลักษณะกึ่งของเป็นกึ่งคล้ายๆรองทรงนะครับ อันนี้หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มีการ change color หรือมีการทำเคมี หรือมีการทำสีนะครับ ในลักษณะของเป็น golden หรือเป็น golden brown นะครับหรือเป็น golden สีน้ำตาลทองนะครับนะอันนี้แน่นอนนะครับเป็นกึ่ง orange นะครับนะครับหลังจากเสร็จงานเสร็จแล้วเราก็มาเก็บมา trim มาเล็มมาแต่งทรง เพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาให้มีถึงความสวยงามนะครับ จากการที่เรา change color หรือจากการที่เรา cutting นะครับเราก็มาเก็บมาลักษณะขอบของทรง อย่างที่โซนของซีกด้านหน้านะครับ ผมมีการใช้คลิปนะครับเหน็บเอาไว้นะครับ เพื่อให้ลักษณะของขอบของทรงในการทำงานที่ง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากลับปัตเตอร์เลียนนะครับ โดยการปล้ำลงนะครับ เพื่อให้ตัดขอบออกมาให้มีความสวยงามครับ จากการที่เรานะครับช่วงซีกด้านจอนะครับ เราก็มาเก็บขอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนว เพื่อให้ขอบลักษณะของทรงออกมาให้ดูสวยงามครับ เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ เราทำลักษณะอย่างเดียวกัน โดยการกลับปัตเตอร์เลียน เพื่อจิกหรือเจาะเข้าไปนะครับ ให้ขอบของทรงออกมานะครับ ออกมาให้มองลักษณะกึ่งของ in trend หรือเป็นลุคเป็นสไตล์ในแนวของสมัยใหม่ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอารูปแบบนะครับของงานในกึ่งของแฟชั่นนะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO by Academy นะครับ มาเล่ากล่าว มาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพเสริมสวยนะครับ เราจะได้ไปร่วมๆกันนะครับ จากการเรียนรู้จากการตัดจากการคัด จากการ change color จากการ trim จากการเล็มหรือการตกแต่งลักษณะของทรงแน่นอนนะครับ รูปแบบของการดีไซน์ย่อมออกมาได้ลักษณะของ in trend หรือเป็นลุคของสมัยใหม่นะครับ สุดท้ายนะครับเรามา trim มาเล็มมาเก็บขอบของทรง เพื่อให้ทุกสัดส่วนนะครับ หรือกรอบลายแนวของทรงออกมา ให้มองถึงความกลมกลืนหรือนะครับให้มองถึงความสวยงาม ครับอย่าลืมนะครับเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy เราเน้นลักษณะของหลักการทำแบบบ้านๆนะครับคำว่าบ้านๆความหมายของผมก็คือการทำแบบเรียบง่าย จากจอนะครับที่เรามีการตัดขอบไว้จากท้ายทอยก็คือสร้างของความทุยใช้หวีกดให้แนบ จากขอบปลายแนวหรือตัวคอเกียร์ของโซนของซีกด้านหลังนะครับ ทุกสัดส่วนนะครับเราสร้างนะครับเราลักษณะของการเน้น หรือลักษณะของเก็บลักษณะของทรงนะครับ สุดท้ายนะครับเรามา change color หรือการทำเคมีทำสีในลักษณะ orange หรือเป็นลักษณะสีทองนะครับหรือเป็น golden orange จะออกมาได้คมสวยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้เป็นใบมีดนะครับการลักแต่งรูปลักษณ์ของทรง หรือลักษณะขอบของทรงออกมาให้มันมีผิวหวาน หรือสวยนะครับตามกำหนดหรือตามที่เราจินตนาการนะครับ เรามาแต่งขอบแต่งนะครับของจรแต่งหลังหูนะครับ ตลอดจนถึงกึ่งของท้ายทอยนะครับ ทุกสัดส่วนนะครับ อาจจะเป็นมุมเหลี่ยมของด้านหน้านะครับ หรือเป็นมุมแหลมนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของฉากของจรนะครับ หรืออาจจะเป็นหลังหูนะครับ อาจจะเป็นกึ่งของท้ายทอย อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy หรือเป็นแนวของสมัยใหม่นะครับ บางทีต้องยอมรับครับว่ายุคสมัยใหม่ในการตัดผมในแนวของอินดี้เนี่ยเขาจะมีการพัฒนาเอารูปแบบของการตกแต่งนะครับ อาจจะมีการ change color อาจจะทำเป็นล็อกเป็นลายเป็นสี หรืออาจจะลักษณะของการแกะลายนะครับ หรืออาจจะเป็นกึ่งของไว้หาง หรือเป็นลักษณะกึ่งของ Two Block Village อันนี้เป็นต่างๆนะครับที่